อ๋อ
เออบ่าวกี่แหลง
ก็ สวยมากๆเลยรถก็หลายหลายข้างล่างเป็นลานจอดรถ
เพิ่นมาจอดเพิ่นสิไปสุวรรณภูมิบ่ดีบ่
เข้ากับไปนี่บ่
เขาก็ไปนี่แหละ
อ๋อ
เอาไปไป
ไปเพิ่นออกเบิดแล้วเฮาขึ้นซั่น
ไปขึ้น
โอ้เป็นระเบียบเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่าวกี่แหลง
สวัสดีครับสวัสดีครับเอฟ
ตอนนี้บ่าวโบอยู่กับบ่าวกี่แหลงนะ
ซีไอโบโซล่า แล้วก็
เอา แนะนำตัวก่อน
สวัสดี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับตอนนี้เบาเกแหล่งก็ อยู่ที่
อยู่ที่ไส
เขาเรียกอย่างว่าบี
ฮะ
ที เอส พญาไทหรือว่า แอร์พอร์ตลิงค์นะครับ
แม่นบ่น้อง
แมนแอร์พอร์ตลิงค์พญาไทแมนบอก
คือสั่นอยู่
<laughs> บ่เคยมามาครั้งแรกนะครับพี่น้องครับนี่ก็พอดีมีโอกาส พี่โบ้โซล่าหรือว่าไอโบ้โซล่าก็สีได้ พาเบากี่แหล่งนะครับไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิครั้งแรกว่า
โอ้โห
สีตื่นเต้นขนาดไหนนะครับบอกกี่แหล่งก็ตอนนี้ก็ เริ่มสั่นตั้งแต่ทางขึ้นครั้งแรกแล้วนี่ <laughs> ไม่อยู่ข้างใน
จังได เฮ้อใส่ไม่ทำไมนะ ไม่เสีย
ไม่อยู่ข้างในเนาะ มันคือบ่อยู่
โอ้ยเพิ่นจะบ่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้เบากี่แหลงเริ่มสั่นเนี่ยทุกท่านเอ้ยมันก็ได้
มาครั้งแรกก็จังซี่แหละ
เป็นอะไรเนาะคือจังสั่นเนาะ
มาครั้งแรกก็จังซี่แหละครับพี่ๆ
เบิ่งที่ทางขึ้นนะ
บ่เคยเห็นแมนทางขึ้นก็ยังตกตะลึงกันนี่
เอาให้เจ้าเลือกจะสิย่างขึ้นหรือเจ้าสิจะสิหอขึ้นเอา
อ๋อ ว่ายก็อยากลองตัวนี้แหล้วนี่บ่เคยขึ้นนี่ตัวนี้ก็เคยขึ้นแล้วอยู่บ้านเฮาก็
ฮะ เอา หลาย
มีอยู่ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็ยังบ่เคยขึ้นก็อยากลองเบิ่งตัวนี้แล้ว
เอาลองเบิ่งชิดฝั่งขวาด้วยนะ
อ๋อจังซี่บ่
มื้อนี้เขาจะไปนั่งร้ถไฟที่มีความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงได้บ่กี่แหลง
โอ ป้าแต่ว่าเร็วแล่นเร็วขนาดนั้นบ่
ไว้เร็วเลยเนาะ
โอ้ร้อยสี่สิบ
ฟังเสียงประตูนี่ปิดปุ๊บปังแห้งพุ่นเด้
อ่าแต่ผมบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นมานี่แล้วครับ
เอา ก่อนอื่น เอาก่อนอื่นเขาจะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ว่าจะ
มา
ชื่อตั๋วอยู่ไสเนาะบ่
จะไปสุวรรณภูมิมันว่าอยากเห็นสุวรรณภูมิไปซื้อตรงเคาน์เตอร์ดีกว่าน้อง
เคาน์เตอร์นะบ่
แมนไป ซื้อบัตรซื้อตั๋วเป็นอยู่มาเนาะบ่าวกี่แหล่งเพิ่นเนาะเข้าแถวนะฮะเข้าแถวสร้างวินัย ได้แล้วบ่
ได้แล้วได้แล้ว
จักบาท
มัน สี่สิบห้าบาทไปสุวรรณภูมิ
สี่สิบห้าบาท
แมน สองคนก็เก้าสิบ มันก็มีสีเหลืองกับสีแดง
<laughs> มันมีสีเหลืองกับสีแดง
ก็บ่คือกันเนาะบาทนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้นชิปเด้น้องเพิ่นเอิ้นชิปเด้
อ๋อสิบบ่
นะเพิ่นบ่ได้บอกว่าบัตรเด้เอ้ามีเงินทอนบ่นี่
อาจจะไปเฮ็ดอะไร อ่าเอาไปโลด
ปะปะปะ
ไปขึ้นทางไหนบ่นี่
เอากะสิย่างไปถ้ำพี่แล้วลูกศรพี่แล้วไป
มาครั้งแรกได้นี่
บ่าวกี่แรงขึ้นมาบันไดบ่าวกี่แรง
คือสูงแท้บ่
ฮะ
คือสูงแท้
ก็ยังสูง
นี่แหละนี่ขึ้นไปสองชั้นแล้ว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเด้น้อง
ป๊า ดคือสูงแท้
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเด้เพิ่นว่า
โอ้มาเห็นรถไฟลอยผ้ายังว่าสูงเลย เห็นอันนี้อีก ประมาณ ผมแม่นสี่สิบเมตรถูกบ่นี่ มีความสูงมากๆเลยครับพี่น้อง เป็นอะไรเนาะแอร์พอร์ตลิงก์บ่าวกี้แหล่งกามาครั้งแรกนะครับบ่ฮู้ว่า มันคล้ายคือรถไฟนี่บ่หรือจังใดแม่นบ่
การจะรถไฟตัว
รถไฟฟ้าบ่ โอ
เบิ่งป้าย้สักก้อนนี้
ห้าม ห้ามหยังเนาะบัดนี้
ห้ามเข้ามาซั่น
ป๊าดตึกคือสูงแท้
ระวังระวังระวังสีเหลืองสีเหลืองอย่าเข้าไปใกล้เพิ่นเด้อ
อ๋อบ่ให้ไกลเส้นนี้
แม่น เบิ่งดิรถไฟต่างกันบ่
อลังการแท้ ป๊าด อ๋อนี่บ่รถไฟความเร็ว
นี่แล้ว
ความเร็วสูง ป๊า
น้องว่าฟังนี้ฟังนี้
ดอลังการเนาะ อลังการแฮงอีหลี แต่ว่าคนเพิ่นต่อแถวเป็นระเบียบเนาะ มาเมืองไทย แต่ละคนนี่ต่อแถวยืนเป็นระเบียบมากๆเลย
หืม
ให้เกียรติคนที่ว่าออกมาจากรถไฟก่อน ค่อยเข้าไปที่หลัง แต่ละคนต่อแถวกันเลยโอ้แบบนี้เนาะเมืองไทย
ดีป่ะ
เข้ากับไปนี่บ่
เข้ากับไปนี่แหละ
อ๋อ
เอาไปไป
ไปเพิ่นออกเบิดแล้วเฮาขึ้นซั่น
ไปขึ้น
โอ้เป็นระเบียบเนาะ เป็นระเบียบมากๆเลยโอ้เขาไปเย็นเย็นเจี๊ยบเลย
แอร์เย็นป่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถาเบิ่งประตูเด้อมันปิดประตูเด้อ
อ๋อพึ่มแล้วบ่ ป๊าดแต่อลังการมากรถไฟ
เดี๋ยวถาเบิ่งมันปิดประตูเด้อ
แอร์พอร์ตลิงก์
เพิ่นสิปิดประตูเลยเนาะ
โอ้ประตูก็ยังอะไรโอ้ โอ้สุดยอดจริงๆครับ
บ่แม่นมันโมโหเด้
<laughs> ตกใจเนาะ
เพราะว่ารถเพิ่นแล่นด้วยความเร็วลมมันสิเสียงดังเด้
อ๋อ ต้องดังแฮง
แต่เพิ่นก็เลยปิดประตูให้แน่น
อ๋อปิดประตูให้แน่นอ๋อ น่าจะแน่นแล้วดังพึ่มเลย สุวรรณภูมิเลย
แม่น
อ่า ระยะทางเท่าไหร่นี่บ่เคยไปได้นี่
ระยะทางอ้ายบ่รู้แต่ว่าเวลาเกือบสามสิบนาทีเด้
โอ้เกือบสามสิบนาทีเกือบสามสิบนาทีค่าใช้จ่าย
ที่เคยจับเวลาแม่น
สี่สิบกว่าบาทเนาะ
ถาคนถาคนเดี๋ยวรถแล่นออกจะค่อยว่ากัน นิ่มนวลบ่
โอ้ไวเนาะ ออกเร็วมากแต่ว่า ดูแบบ วิ่งเร็วจริงๆ
เบิ่งวิวนี่บ่าวกี่แหลง
ว้าตึกคืองามเลย เจริญดีๆอย่างนี้ ตึกห้างโอ้แต่นี่เพิ่นเปิดให้เบิ่งเนาะ ถือว่าขึ้นมานี่คุ้มเลยนี่ ได้ชมวิวแบบสวยๆเมืองกรุงเทพ ย่านนี้ป๊าด บ้านผมคือบ่เป็นแบบนี้เนาะ
อยากให้เป็นบ่
แม่นอยากให้เป็นอยู่
ตอนนี้เพิ่นบอกว่าสิให้พ่อแม่ เอิ้นลูกเต้ากลับบ้านแล้วเด้
โอ้ กลับไปกะ มันสิกลับได้บ่ไผก็คิดฮอดเมืองไทยมาแล้วก็หลงใหล
จั่งใด กลับ กลับมันก็กลับได้อยู่แล้ว
แทบบ่อยากกลับเลย
แต่มันสิอดตายเด้
<laughs> แม่นอยู่ สวยงามอีหลีอย่างนี้
สุดยอดเนาะ
คิดฮอดเมือบ้าน แป๊บเดียวถ้าบ่จำเป็นนี่แรงงานอยู่ เมืองไทยนี่เขาสิบ่ค่อยกลับกัน
ญ้อนหยัง
ญ้อนมันบ่มีแนวหาอยู่หากินนี่แหล้วอยู่บ้านเวียกเฮ็ดงานทำก็บ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
เมืองไทยบ่อึดเวียกเฮ็ดงานทำ อยากไปวัดอรุณนะช่วงแลงแล้วก็ดึกๆป๊าดเด้อ ย่านนี่โอ้ตึกบ่น่ะ
ตึกตัวเนาะ
ต้นไม้ โอ้ ออกแบบแบบสวยมากๆตึกน่ะ ต้นไม้ปลูกอยู่สูงเลย ป๊าดเด้อเมืองไทยโอ้ถนนลอยฟ้าเลยแบบนี้
เป็นไดเป็นได
อ่า สามสี่ชั้นเลยโอ้โหอันนี้บ่เพิ่นเฮ็ดทางด่วนเมืองไทย
นี่แหละ เฮ้ยบ่เคยเห็นเลยบ่เจ้า
บ่เคยเห็นบ่เคยขึ้นมาสูงๆแบบนี้เคยเห็น มากรุงเทพหลายปีก็บ่ได้ขึ้นแบบนี้ครับ อยากให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นเด้แบบนี้นะครับ เมืองไทยเพิ่นคือเจริญแฮงแท้อย่างนี้ป๊าดเด้อ เมืองกรุงเทพ แต่ว่าเจริญแค่ไหนเพิ่นก็ยังมีต้นไม้แบบ ปรับอากาศ สีเขียวขจีเต็มไปหมดเลย เมืองกรุงโอ้โห ประกอบด้วยต้นไม้เยอะแยะมากมายจริงๆน้ำตึกนี่
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้
ปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลย
Passenger can connect to R T Blue Line at this station.
โอ้ ย อ๋อแต่มานี่แห้งหลายทางเลยโว้
ผู้โดยสารโปรดทราบสถานีถัดไปประตู
โอ้โห ป๊าดแต่พังนี่แห้งคัก เจริญแห้งอย่างนี้
โอ้โหตึกสูงใหญ่
อโศก มีกีฬา แม่นบ่
บ่แม่นเด้
บ่แม่น
แม่นสนามกีฬาอยู่แต่ว่า คนละหม้องกันกับสนามกีฬาแห่งชาติเด้
โอ้โห โอ้สนามกีฬาขนาดเล็ก
โอ้ตึก บ่าวกี่แหล่ง
โอ้โรงงานโซลาร์เซลล์บ่นี่
บ่แล้วเป็นลานจอดรถแล้ว
ลานจอดรถ
ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก
ตื่นเต้นอีหลีขึ้นมานี่ก็ แค่มานั่งเล่นก็ตื่นเต้นแล้วนี่โอ้โห แบบบ่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะครับพี่น้องเบิ่ง อยากให้คนทางบ้านได้เห็นนะครับบางคนที่บอกว่าเมืองไทยยังไม่เจริญนะครับขณะนี้คือบอกพี่แหล่งกะยังอยู่ บนรถไฟลอยฟ้านะครับที่มีความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ คือว่าคนไทยก็ เจริญหลายแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นมีรถไฟหลายสายมากๆนะครับ บางคนบอกเมืองไทยยังไม่เจริญนะครับเบิ่งเอาครับป๊าด ตึกห้าง เต็มไปหมดเลย
ฟังนี่บ่าวกี่แหลงฟังนี่
ป๊าดแต่ฝั่งนี้แห้ง สวยงามกว่าฝั่งนั่นอีกนะครับ มีแต่ตึกแต่ห้างโอ้โห ความจริงทั้งนั้นครับ
สถานีต่อไป สถานีราม
ไม่ใช่ เอ ไอ ทุกอย่างคือความจริงนะครับบันทึกภาพด้วย โอ้โห ถนนลอยฟ้ากี่เส้นนี่
รถแล่นไวบ่
ไวไว รอเร็วมาก
บ้านเท่ากับมีเด้รถไฟความเร็ว
นี่แต่ก็ยังไม่เคยขึ้น
บ่ไปล่องแน่บ่
<laughs> อยากไปลองอยู่ <laughs> แต่ว่ายังบ่เคยขึ้นเนาะบ่รู้ว่าสิเร็วสิ เดินทางสะดวกสบายบ่ซื้อตั๋วสิยากบ่จังซี่เมืองไทยซื้อตั๋วง่ายมากๆเลย ไผมากก็ซื้อได้บ่จำแนกต่างชาติต่างด้าว
Can connect to เอ็ม อาร์ ที Yellow Line
นี่คือสายสีเหลืองที่บ่าวกี่แหลง
ป๊าดแต่ตัวนี้ก็สูงอลังการจริงๆนะครับ
เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อ
ผู้โดยสารโปรดทราบสถานีถัดไปประตู
สีเหลืองนี่ยังใหม่เนาะเอี่ยมเลย
ยังใหม่เอี่ยมเลยแล้วนี่
รถไฟจะเปิดทางด้านขวา
ป๊าดแต่รางก็ยังสวยๆเลย
Attention please, next station, train doors will open on the right.
สุดยอดความอลังการ
สุดยอดนะเมืองไทยเนาะ
ย่านนี่โอ้ถนนหนทางเพิ่นบอกไว้เลยซ้อนกันหลายชั้นจริงๆมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถไฟ ป๊าด
นี่สถานียังเนี่ย
มองไปทางใดก็
มืดตึบเลยบ่กี่แหลงไป
หัวหมากบ่ โอ้โหเบิ่งรางหลายรางมากๆ
โอ้สถานีใหญ่ๆบ่าวกี่แหลง
ป๊าดแต่ใหญ่แฮงอีหลี อยู่สูงปานนี้เนาะยังมีสถานีแบบ กว้างใหญ่มากๆ
โอ้โหอีกฝากฝั่งหนึ่งบ่าวกี่แหลง เบื้องด้านนอกนะ สถานี
โอ้กว้างใหญ่แฮงอีหลี
ฝั่งนั้นมาจากสุวรรณภูมิเด้
อ๋อครับครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
จะไปพญาไท
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
ระวัง
ไม่ยืนพิงเสา ปูนกระเทียมเสาหรือ
สะดวกสบายมากๆเนาะ
โอ้โห
ราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
มาชานเมืองแล้วบ่นี่แม่นบ่
แม่นแม่นออกมา
สถานีต่อไป
โอ้บ้านเมืองเพิ่นเป็นระเบียบ
นี่ก็ยัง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 อยู่เขตกรุงเทพอยู่เด้แล้วก็สิมาเขตสมุทรปราการ
ยังอยู่เขตกรุงเทพ
เส้นทางไป
อ๋อ
อันนี้
รถไฟ
สมุทรปราการบ่นี่
จะเป็นเป็นลาดกระบัง
ตะวันออกได้ทุกสถานี
อ๋อ
เบิ่งนี่ทางด่วนนี่ อันนี้ทางด่วนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก
ป๊า ด
ด้านล่างจะเป็นอ่า
หลายเส้นมากๆเลยอันนี้
หมายเลขเจ็ดไปภาคตะวันออก
ไปไม่ถูกดอกมาใหม่แบบนี้
คือสิว่าบ่ถูก
เบิ่ง เบิ่งจักเขาได้เส้นนี่ข้างล่างข้างบนข้าง สามชั้นเลยบ่อนนี่ป๊าดโต
ที่ว่าสมุทรปราการนี่ก็เป็นเขตชานเมืองของกรุงเทพเด้
อ๋อ
เพราะว่าอยู่แถวลาดกระบังเป็นเขตติดต่อกับเอ่อกรุงเทพกับสมุทรปราการ
แต่ว่าเส้นทางเพิ่นนี่มีความสะดวกสบายมากๆเบิ่ง อีกจัก พังละห้าเลนหกเลนเลยป๊าด ชั้นบนชั้นล่าง เส้นนี้คือ ระบายรถออกจากนอกเมืองมันบ่ไอ้โบ
ก็เป็นการสร้างถนนเพื่อเชื่อมต่อไปยังภาคตะวันออกคือทางชลบุรีเด้
อ๋อไปชลบุรีได้นี่
ไปจาก พระรามเก้า ไปสิ้นสุดอยู่ที่บ้านฉางระยองนะเป็น
อ๋อ
ทางด่วนชลบุรีหมายเลขเจ็ดเด้ทางด่วนระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดนะ ไปบ้านฉางระยอง ไปผ่านชลบุรีไปบางแสนไปพัทยา
โอ้เขาไป
ไปแหล่งท่องเที่ยว
เคยได้ยินแต่บางแสนบางแสนเขาผ่านเส้นนี้แม่นบ่
ที่จริงแล้วเส้นนี้เพิ่นเพิ่งสร้างเป็นทางด่วนระหว่างเมืองเส้นใหม่แต่ก่อนมันก็ใช้ทางมอเตอร์เวย์บางนา
อ๋อ
ไปแล้วก็ไปทางสุขุมวิท นะเพิ่นไปทางนั้น
อ๋อ
เป็นหลายสายเลย
มาทางนี้ก็ได้
ทางนี้ก็เป็นทางด่วนเด้ ทางด่วนระหว่างเมือง
อ๋อทางด่วนบ่นี่
นี่แหละทางด่วนเลยนี่
อ๋อ บ่น่าล่ะ รถบ่ค่อยติดเนาะตรงนี้
เบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่น
ป๊าดแต่ความอลังการของเส้นทางเมืองไทยป๊าด สุดยอดจริงๆอย่างนี้ รถวิ่งได้แบบสบายสบายหลายคัน
สถานีลาดกระบัง
โอ้ สวยงามอีหลีไอ้โบป๊าดเด้อเสาพู้ อันนั้นก็ถนนแม่นบ่ถนนรถยนต์บ่
แม่น่ะถนนแล้ว
โอ้ที่สูงๆอ่ะ
แม่นไอจะเป็นถนนลมเก่าเด้
อ๋อ
ลมเก่าลาดกระบังเด้อันจะเป็นเลียบทางด่วน
ทางลอยฟ้า
เนี่ย จะไปมินบุรีหนองจอกเด้
มาจุดนี้แฮ่งยิ่งสวย อ๋อน้องจอ
เออบางกี่แหล่งเลย
สวยมากๆเลยรถก็หลายๆข้างล่างเป็นลานจอดรถ
เพิ่นมาจอดเพิ่นสิไปสุวรรณภูมิตัว
อ๋อ อ๋อเพิ่นมาสุวรรณภูมิมาขึ้น
แอร์พอร์ตลิงก์
มาขึ้นรถตรงนี้
ไป เป็นไรเป็นไร
ป๊าดเด้อโว้ยโว้ทางคืองามแท้นี่
ทางที่
ลอยฟ้าแบบโค้งไปโค้งมาเยอะแยะมากมายเลยโอ้โห
เบิ่งเครื่องบินนะเบิ่งเครื่องบินนะ
โอ้นี่บ่ทางอากาศสุวรรณภูมิ คือใกล้สิฮอดแล้วเนาะเริ่มเห็นเครื่องบินแล้ว โอ้แต่ว่าทางสะออนออนซอนทางรถเพิ่นเด้เนาะ ไปแบบสะดวกสบายจริงๆยามฝนแม่นบ้านเบากิแหล
เห็นเครื่องบินบ่นะ
โอ้เครื่องบินเครื่องบินลงแล้วลงแล้ว ใหญ่เนาะใหญ่มากเลย แนมไปไกลๆยังเห็นใหญ่แล้ว
โอ้ถนนนี่เชื่อมต่อลอยฟ้าเข้าไปสนามบินเลยเด้ นี่จะเห็นเครื่องบินจอดอยู่ฝั่งนี้
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เห็นบ่เห็นบ่ นั่นไงเห็นบ่
ใช่
นั่นนั่น
โอ้โห นั่นบ่เครื่องบิน
เห็นบ่
ยังบ่เห็นเลย
บ่เห็นเครื่องบิน อืมคือสิบ่เห็นเนาะ
มันจอดแล้วบ่
ฮะ
จอดแล้วบ่
อันนี้เครื่องบินพูนน่ะ
มันบินเนี่ย
นั่นจอดอยู่น่ะ
อ๋อเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น มันบัง
ตอนนี้รถรถจะแล่นเข้าไปใต้ดินแล้ว
ป่า อ๋อจากลอยผ้าลงไปใต้ดิน
ลงไปใต้ดินแล้วใต้ดินลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิ
แต่ว่าถนนมันลอยผ้าคูเลย นี่แต่ถนนเนาะตรงนี้เนาะ
เห็นบ่เครื่องบินนั่น
อ๋อ
Next station สุวรรณภูมิ Station
ปลูกต้นไม้เยอะเลยตรงนี้
สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ
มีถนนพร้อมได้บ่าวกี่แหล่งถนน
ใช้ใช้ฟ้า
อ้าวลงไปใต้ดินแล้ว
สมซ้อนถนนบ้านเพิ่นนี้เนาะ มีทั้งใต้ดินแล้วก็มีทั้ง
มืดแล้วมืดแล้วมืดตื้อ
อ๋อลงมาใต้ดินแล้วบัดนี้ จากลอยผ้าลงมาใต้ดินเลย สุดยอดจริงๆนะครับเพิ่นทำ ทางรถไฟของเมืองไทย
โอ้ฮอดแล้วเด้ฮอดแล้วเด้บ่าวกี่แหล่ง
สุวรรณภูมิ Station. Please mind the gap between train and platform.
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
สถานีสุวรรณภูมิ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ฮอดแล้วเนาะ อืม คนน่าสิหลายเนาะสนามบิน
ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้าซิตี้
เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเลยนี่
สนามบิน
ไลน์
โอ้ว่ามันสิ
ระดับ
เราหวัง
กว้างใหญ่
โลก
เป็นอย่างยิ่ง
ขนาด
เนาะคน
ว่า
นี้
ตั้งหลาย
ท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากการให้บริการของเรา
ไป
ขอบคุณค่ะ
เออ
ว้าแต่เข้ามา คนหลายเนาะแต่ว่าเพิ่นยืนต่อแถวเป็นระเบียบคนหลายก็ เบิ่ง ทั้งชาวไทยและต่างชาติเด้
เรื่องเรื่องระเบียบเนี่ยไทยเนี่ยสุดยอด
แม่นอยู่ เพิ่นต้องรอให้คนออกก่อน
มามา มาฝั่งนี้
อันนี้รถไฟบ่
กับรถไฟแล่นอยู่ฝั่งเดียวเพื่ออนาคตด้วยสองฝากฝั่ง
อ๋อ แต่ว่าบ่ทันเปิดให้วิ่ง
ยัง เนี่ยเบิ่งก็ยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ คือวะ
แม่นคือนะ คือรถไฟฟ้าใต้ดินลงมามืดตึ๊บเลยตอนนี้
เนี่ยเฮามาฮอดแล้วเด้ตอนนี้บ่าวกี่แหลง
อ๋อสถานีสุวรรณภูมิตรงนี้
นี่คือสถานีสุวรรณภูมิ เบิ่งอ่ะมีแต่นักท่องเที่ยวเบิ่งอ่ะบ่าวกี่แหลงเบิ่งน่ะ
อ๋อแต่นักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะนั่งรถไฟเป้
เบิ่งเนี่ยฝรั่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นน่ะ
เป้ไปเป้มา
เดินทางเองเป็นเองเนี่ยเพิ่นเก่งบ่
โอ้เก่งเนาะ
บ่าวกี่แหลงวะ
เป้ไผเป้มันเลย ป๊าดโธ่
มันบ่หนักบ่บ่กี่แหลง เอาไปไปมานั่งก่อนมานั่งก่อนนั่งมึงรถก่อน
นั่งเบิ่งรถกันบ่
รถออกเขาจะคอยไปนั่งฝั่งนั้น นั่งมึงรถฝั่งนี้
นั่งนี่บ่
หมอกี่แรงคนหน่อยมีลิฟต์พร้อมเด้
อ๋อ สะดวกสบายเนาะมีลิฟต์ให้ขึ้นพร้อม
ห่วยขึ้นซื้อ
แต่เราสิไปลิฟต์บ่
บ่เขาสิย่างไปลิฟต์เอาไว้ให้สำหรับคนที่มีสัมภาระหลายอย่างเช่น
อ๋อสัมภาระหลายคนพิการผู้สูงอายุ
คนพิการผู้สูงอายุเอาเสีย แล้วก็คนที่มีสัมภาระ เฮานี่ยังแข็งแรงเฮาย่างไปเอา
เราก็เฮ็ดอิหยังย่างเอาเดินเอาเนาะ
<laughs> ไปมานั่งพี่ นี่เห็นบ่รถ ถือว่าเร็วเด้
เร็วเร็วแล้วมาแป๊บเดียว
ถือว่าเร็วเด้หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรนะต่อหนึ่งชั่วโมงเอ๊ะ
เร็วเร็วเร็วมากเลย
หรือว่าบอกสิบอกพี่เราบ่บ่ก็ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะว่าตัวเองก็บ่ฮู้บ่เก่งนะมื้อนี้ได้พาบ่าวขี้แหล่งมา นั่งรถไฟมาอยากไปสุวรรณภูมิ มาจากเทื่อแล้วสุวรรณภูมิ
ตื่นเต้น ยังบ่เคยมาเลยตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
อีหลี อีหลี
พูดหยังก็ <laughs> พูดหยังก็พูดผิดพูดถูกไปแล้วตอนนี้เว้าผิดเว้าถูกแล้ว เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยนั่งมาแบบนี้นั่งมาก็เห็นบรรยากาศถนนหนทางแบบ หลายเส้นหลายสายทางลอยฟ้าแบบ สูงมากๆบางบ่อนสามชั้นเลย คือว่า ย่านนี้ก็เจริญมากๆนะครับสำหรับคนบางคนที่ว่าอยากเห็นความเจริญของเมืองไทยนะครับ มานั่งเบิ่งเที่ยวชมเอานะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับพี่น้องนั่งมาก็เห็นหลายสิ่งหลายแนวเลย
ถูกใจอยู่บ่
ถูกใจตัวเนาะแบบนี้
มาเองได้บ่วันนี้เนี่ย
ถูกใจ ยัง <laughs> ยังบ่แน่ใจเด้อ
ก็ถือว่าฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสุวรรณภูมิบ่าวโบกับบ่าวกี่แหล่งก็พากัน เดินทางมานะครับฝากท่านผู้ชมติดตามคลิปต่อไปเนาะบ่าวกี่แหล่งจะไปถ่ายภาพบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิเป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวกี่แหล่ง
แม่นจัดเต็ม สนามบินสุวรรณภูมิ
นะท่านผู้ชมท่านที่มักนะหรือว่าอยากไปติดตามก็ไปติดตามในทางคลิปอ่าช่องบ่าวกี่แหล่ง
แม่น ช่องบ่าวขี้แหลง Channel
Channel ภาษาไทยเป็นบ่
แม่นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
เอ้า พร้อมแล้วที่นี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่อ๋อตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นบ่แล้ววะที่นี่เอ้าเฮาย่างขึ้น อ่ะไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะบ่าวผมก็ลาแบบเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ เตรียมตัวพบกันอีกคลิปต่อไปเนาะ คลิปสุวรรณภูมิมื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวกี่แหลงจะพากันไปเบิ่งนะครั้งแรกของบ่าวกี่หลองกี่แหลงหลายเทื่อของบ่าวโบนะพี่น้องมื้อนี้ไปแล้ว
แม่นครับ ครั้งแรกเลยนะครับพี่ๆทุกท่านแบบว่าบ่เคยมาแบบนี้ก็ถ่ายคลิปก็บ่มีหยังหลายนะครับถ้าชื่นชอบใน
ไป
คลิปของอ้ายโบ้นะครับตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปให้นำเสนอสิ่งที่สวยๆงามๆของเมืองไทยหรือว่านำเสนอสิ่งที่ บ่าวกี้แหลงยังบ่เคยเห็นก็พี่น้องบางคนก็ยังบ่เคยเห็นก็ สิได้ รับชมนำกันนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพูน เห็นบ่ สุวรรณภูมิ
อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว